สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะมา ทำอาหารโบราณอีกแล้วนะคะ ก็คือต้มปลาร้าหัวตาลนะคะ อันนี้คือหม้อที่เราใส่กะทิตั้งไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูเครื่องนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คือกระชายนะคะ หอมแดง กระเทียมนะคะ แล้วก็มี เดี๋ยวหั่นตะไคร้ใส่แล้วก็โขลกนะคะ แล้วก็พริกไทยด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเนื้อปลานะคะ อันนี้เป็นปลายี่สกนะคะ หรือว่าปลานวลจันทร์นะคะ ก็ต้มกับกะทิแล้วก็แกะเอาแต่เนื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโขลกรวมกันนะคะ เพื่อทำเป็นเครื่องแกงนะคะ อันนี้คือเครื่องที่เราโขลกแล้วนะคะ ก็มี ตะไคร้กระชาย หอม แล้วก็กระเทียม แล้วก็ลูกพริกไทยนะคะ จะพริกพริกไทยขาวพริกไทย ดำก็ได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นเนื้อปลานะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่โขลก ไปในครกนี้นะคะ สมัยโบราณไม่ว่าจะทำต้มปลาร้าหัวตาล ต้มปลาร้าขนุน ต้มปลาร้าหน่อไม้ เราก็จะใช้ปลาโขกนะคะ หรือว่าแกงส้มเราก็จะใช้ปลาโขกเหมือนกัน แต่สมัยนี้ รุ่นใหม่นะคะทำอย่างไวจะไม่ค่อยใส่ปลาโขกกันนะคะ อันนี้เป็นสูตรโบราณนะคะ ของคุณยายสอนมา บ้านไร่วังพยอมก็เลยจะทำตามนั้นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นหัวตาลนะคะ บ้านไร่วังพยอมไปซื้อมาเมื่อเช้านะคะ พอดีออกไปธุระ ก็เลยไปเจอ หัวตาลเขาคุณยายเขาเอามาขายนะคะ ก็เลยอุดหนุนคุณยายมาสองถุงนะคะ ที่เขาได้เฉาะเอาเนื้อ คือเอา ลอนตาลไปขายแล้วนะคะ ก็เลยอุดหนุนคุณยายมาถุงละสิบบาท เลยซื้อมาสองถุงนะคะ ก็ได้หั่นแล้วต้มแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณ กิโลหนึ่งได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาต้ม อันนี้ต้มแล้วนะคะ ขอโทษค่ะ อันนี้ต้มแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยว จะเอามาต้มกะทิก็คือ เอามา ต้มปลาร้าหน่อไม้ขอโทษค่ะ ต้มปลาร้าหัวตาลนะคะ น้ำกะทิก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอา หัวตาลที่เราต้มไว้แล้วนะคะ ลงใส่เลยนะคะ หัวตาลนี้ต้องต้มก่อนนะคะ ถ้าไม่ต้มก่อนแล้ว เขาก็จะ ขมนะคะ ถึงต้มแล้วก็จะออกรสขมนิดๆนะคะ แต่เป็นรสที่อร่อยมากๆเลยนะคะ คนสมัยโบราณจะชอบกินมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะดอให้เดือดแล้วเราก็จะ ใส่เครื่อง ต้มปลาร้าลงไปนะคะ แล้วเราก็จะใส่ปลาร้าอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดสักครู่นะคะ ตอนนี้กะทิก็เดือดแล้วนะคะ กะทิของเราเนี้ยถ้า เราจะทำ ต้มปลาร้า หัวตาลต้มปลาร้าหน่อไม้ หรือว่าต้มปลาร้าขนุนนะคะ ไม่ต้องเคี่ยวให้แตกมันนะคะ อันนี้ก็คือเครื่องแกงที่ผสมปลาโขลกลงไปด้วยนะคะ เราก็จะใส่นะคะ น้ำก็จะข้นนัวแบบนี้นะคะ หอมมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ กำลังเดือดนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำล้างครกนะคะ เราจะต้องใส่นะคะ ถ้าเป็นอาหารโบราณ ไม่ว่าจะแกง อะไรก็แล้วแต่นะคะ จะต้องใส่น้ำล้างครกนะคะ เพื่อความขลังและก็เพื่อความอร่อยนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อของคนโบราณนะคะ แต่คนสมัยใหม่มักจะไม่ค่อยรู้จักกันแล้วนะคะ เพราะส่วนมากจะซื้อน้ำพริกแกงมาแต่ตลาดนะคะ ไม่ได้โขลกเอง เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ น้ำปลาร้านะคะ อันนี้ก็ นี่ค่ะหนึ่งสารพี สังสารสองสารพีครึ่งนะคะ รับรองว่าอร่อยชัวร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ให้เดือดอีกครั้ง เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำตาลปี๊บกันนะคะ ตอนนี้น้ำกะทิก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เมื่อเราใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้ว เมื่อเขาเดือด เราก็จะมาใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ นี่ค่ะ นี่คือน้ำตาลปี๊บของ เรานะคะ เราก็จะใส่ลงไปนะคะ ต้มปลาร้านี่ก็จะต้องออกหวานนิดๆนะคะ เค็มหน่อยๆนะคะ ถึงจะอร่อย ถ้าไม่มีรสหวานเลยก็ จะไม่อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาคนให้น้ำตาลละลายนิดนะคะ แล้วเราเติมน้ำปลาลงไปนิดนะคะ เพื่อให้ได้รสชาตินะคะ แล้วก็คน ตอนนี้เห็นไหมคะนี่ค่ะ น่ารับทานไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ขาวข้นอร่อยมากๆเลยนะคะ หอมกรุ่นเลยนะคะ ตอนนี้ก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ ก็จะใส่พริกลงไปนะคะ แล้วก็ ใส่ใบมะกรูดนะคะ ลงไปเพื่อสร้างความหอมกรุ่นนะคะ ใบมะกรูดฉีกนะคะ นี่ค่ะ สีสันน่ารับทานไหมคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มปลาร้าหัวตาลของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะคะ จะใส่ปลาย่างหรือว่าใส่เนื้อหมูย่าง หรือว่าจะใส่หมูสามชั้นก็ได้นะคะ ส่วนของบ้านไร่วังพยอมวันนี้ก็คือใส่หมู เนื้อหมูหั่นธรรมดานะคะ ไม่ได้ย่างนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ